มันเป็นแนวมัดคือวงใหญ่นะแนวมัดหุ่มไว้ต่างหากนะตัวนี้
มัดก็มัดบอกให้แกะเลยวะเนาะ
มัดบ่ให้แกเลยตัวนี้
เออมันมันจะมัดเอาข้างบน
อืม
อ๋อกันว่างกัน
อืม
มัดกันครับ
ครับมื้อนี้ก็ มา ใส่ด่าง <laughs>
กำลัง
เฮ้ย
ดังบ่มีบ่มีบ่มีแหดังบ่มีอหย่างเคินอีสานอีสานเอิ้นหยัง
กำลัง เอาด่างคือตายไงแท้มันสิได้อยู่บ่ปลาน้อย
บ่เลยปลาใหญ่อย่างเดียวเลย
ปลาพวกนี้สามตัวสี่ตัวโล
ว้ามันมันสิได้ปลา มันมีให้
แรกๆปลามันขึ้นยุบยับยุบยับบักหลายไหม
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่มันปลาน้อย
เออ โอ
สี่เส้น
ปลาตะเพียนป้ลาขาวนะ
ด่างแปดเส้นเจ็ดเส้น
อืม
อืม
ด่างสิบเส้น ด่างเจ็ดเส้นนะ
มันไม่สิได้รุ่นนี้
เดี๋ยวใส่ถึงไม่เอาตัวเงินตัวทอง
ใส่เออแม่นคืออยู่ตัวเงินตัวทองอะได้แท้น่ะ
อืมอย่ามาติดเด้ออย่ามาติดเด้อ
รุ่น
มันบ่อยู่มันดอกครับนี่มันมันมันขาดหมด
มัน ขาดเบิดเนาะมันตัวใหญ่เนาะคันตัวน้อยก็บ่แน่เด้
ไม่
ตัวส่ำแขนนี่อยู่อยู่เดะนี่
เดี๋ยวใจเย็น มันมัด มันมัดมันมัดเงียนเงียนหลอกนะ
อืมมัดแน่นหลอกเราซื่อ
ต้องผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญต้องมีผู้
อืม
โอ
เชี่ยวชาญ
นี่ต้องต้องมีผู้เชี่ยวชาญ
้ยมัดมัดบ่อยากให้แกะเลยเว้ย
เชี่ยวชาญ
เออต้องมีผู้เชี่ยวชาญแกะ
ต้องปาดอย่างเดียวมันต้องมีผู้เชี่ยวชาญกัดแกะ
อืม
แต่ว่ามัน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 เอาเงินตนรอดหลอกหลอกไปห้องเลย
อืม
นี่ครับ นี่ นี่คือบรรยากาศ
ต้องมีผู้เชี่ยวชาญ
นะ
อืม
มีผู้เชี่ยวชาญ
<laughs>
ไม่
บรรยากาศนะครับวันนี้
อืม
ผู้เชี่ยวชาญมาจากบันดุงได้บันดุงบันดุง
อ่าบ้านดุง
เออ
โฆษณานะ
บ่ผู้เชี่ยวชาญจากบ้านดุง
บันดุง
กับวังสามหมอ
อ่า
อ่า
<laughs> วังสามหมอ
ไอ้
อุดรธานี
นี่ต้นนุ่งสดได้นี่ได้
อืม
อืม
นุ่งสดเมียอยู่บ้าน
ตอน เมียอยู่บ้าน
เอาได้ข่าวได้ข่าวว่าเมียไม่อยู่นะเมีย
เมียอยู่บ้าน
ไปวัดไม่ใช่เหรอ
นี่
ไปวัดเหรอเอ้ย
เออนี่นี่นี่บอกให้นี่
นะ
เบิ่งก่อนว่ามันเงาแล้วไหม
เอา
โอ้ยาวเนาะโอ
โอ้ โห้ เขาใส่มาให้ดูนี่มันแหน้ำลึก
บ่
เออบ่เป็นหยังดีแล้ว
โอ้
ผมพี่ล่างมาพูดเลย
ย
เออโอ้ยุ่ง
เบิ่งเบิ่งเด้อ
โอ้ยยุ่งไกลขึ้น
ตารุ่นนี้เขียวปลารุ่นไหนดิ
ปลาเซรีว่าเจ็ดขีดยังต่ำ
เบิ่งเนี่ย บ่โอ้โหรุ่นนี้มัน
อ๋อ
เครื่องโล่ได้ยัง
แกะแกะ
บ่
ต่ำเลยนะ
นี่จับไว้จับไว้
คุณโลเลยบ่
รุ่นโล่บ่ได้ปลาจังสิติดนี่นะ
ไม่แต่แต่แต่ตัว
เสียเลย
ปลานิล
ฮะแต่ตัวเงินตัว
บ่เบิ่ง
แต่ตัวเงินตัวทองก็รอดนะ
เบิ่ง เอาปลานิลตัวส่ำฝ่ามือเอา
รอด
อืม
เบิ่งเบิ่ง
แกะแกะแกะ
เยอะ
เบิ่งเด้อ
เดี๋ยวจับตัวนี้เอาจับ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 อะไรจับไป
อ่าอืมอืม
ปลานิลตัวส่ำฝ่ามือจังสิติดบ่
เพราะว่ามันเสียมันเสียนะ
บ้าน
ติดนี่
อ่ะ
โอ
โอ้
ยรอด้เบิด
ย
แจ็คสันแจ็คสันนี่
เนี่ยปลาฝ่ามือพุ่นติ
มันว่ามันไล่มองไปน้ำลึกเนี่ย
ฮะ
น้ำเลิกเยอะมันต้องมันต้องบอกเขาว่าเอา
พูดเอาไปใส่คลองส่งน้ำ
เจ็ดเส้น
<laughs> เออ
ได้เยอะใส่เรือใส่ขี่ขี่เรือ
เฮ้ยมัน
อืม
มันต้องเป็นนี่ตัวนี้ตัวนี้ไปแก้ออกนี่นี่นี่เข้าใจป่ะ
อ่า อ่าแก้วแก้ว
ฮะ
อย่า
แก้ว
เอาวะ
อย่าบ่บ่บ่แก้อยู่บ่
บ่แก้ตัวบ่แก้มันมาขี้กลางได้
โอเคแก้เออแม่น
อืม
เดี๋ยวกูเชี่ยวชาญ
เอาตอนนี้ก็มี อ่า ท่านผู้ชมเข้ามาดูแล้วสีนะครับเออ มื้อนี้อ่าคลิป
มันยากเคลียร์ในร่อนมันยากอยู่
คลิปวานแหกะ
มันมีมีดปะ
ได้วานไปแล้วเดี๋ยวเอาลงเป็นคลิปเนาะคลิปวานแหอันนี้
เอาไว้แล้ว
อันนี้จะเป็น
ไม่เอาจะได้ไหม
คลิปใส่ด่าง <laughs> มื้อนี้ใส่ด่างใส่ม่องมื้อนี้
ว่าพี่ไปปาดสังกะสีดีกว่า
เออ
เออ
ขาดแล้ว
นี่นี่นี่ยังนี่ยังนี่เนี่ย
โอ้โห เนี่ย
ยังไงดึงออก
อันนี้เขาบอกว่าเป็นทั้งหนามัน
เต
อืม
<laughs> อืม
โอ้เป็นทางหนามันบ่
ทั้งหนา
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าการใช้ใช้วันนี้เนี่ยม้วนทั้งที่เด่นม้วนทั้งที่จับนี่ปั๊บมา
อืม เอา เออ
ยังมีแก่นี่อีกแก่บ้านี่
เออ
แก่นี่อีกต้องแก่นี่อีก
ไว้
เนาะนั่นน่ะ
มันหลายแท้
ว้ายมันต้องแก่นี่เนาะหลายสั่นนี่
หลายสั้นเด้ ม้วนสั้นเดียวเด้
ว้าโถ
ตามจริงมันเป็นเสือกมัดเลยเส้นต้องปาดเลยนะ
อืม
ไม่
ต้องปาดอันนี้นี่แขวแขว
มันยากใช่ปะ
ไว้
คัดแล้วเดี๋ยวจะบอกมีดมาเอาจะไปจะบอกมีด
อืม
คัน
มาปาด
อืม
โมเมนผู้เชี่ยวชาญนี่แกะบ่ได้เด้นี่
จับตัวนี้ไว้นะเดี๋ยวบอกมีดมีมีดอยู่มีดอยู่
<laughs> เออ
มีดปาดไอ้ผักมีอยู่
อืม
มางมตัวเศร้าเฮ็ดบ่ได้เด้
โอ้คายหนังเลยก
<laughs> ว่า บ่ได้ บ่ไดู้เฮ็ดง่าย
เรียบร้อยเลย
โอ้ไปซื้อจังไดนี่บ่บ่ได้เบิ่งเซ็ตมันบ่บ่ได้เบิ่งนำนี่แหม
บอกเขาไปเอาปลาใหญ่อย่างเดียววะเออ้
โอ ยป่าใหญ่โอ้สิบหกเซนบ่เด้อ
สิบหกเส้นน้ำลึกเลยกาวว่าเป็นน้ำลึกมัน
ปาดโ
มันขุดลึกเลย มันสิติดอยู่วะเนี่ย
อ้
เรียบร้อยเลย
สิติดให้บ่ล่ะ
<laughs>
ภาพกะมั่วๆเนี่ยมันเป็นหยังบ่นี่มัน มันบ่โฟกัสว่ะ
อืม
โอ้ตกกล้องตกกลางตัวนี้มัน
ดักได้ที่เดียวแหละเบื้องเราเอ็นบางๆอยู่
เอ้ยตัวกล้องห้าสิบล้านมันทำงาน
บอกเขาว่า เอาดังเม็ดยี่สิบเม็ดยี่สิบเราดังสี่เส้น
เออ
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 อันนี้มันสองเม็ดแปดคนตัวนี้
บ่
สองเมตรแปดดัง
เอาถือไว้
อืม
นี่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 
ดังดังไงอีก
เนี่ย สิบหกเส้น
อืม
ฮะ
สิบหกเส้น
ดังนะ
อันนี้เลย
ปาดที่โม
ไซส์สิบหกเซน
อืม
สิบหกเส้นกับปลาโลกวัวหมดแล้ว
เออ
<laughs> ดูดังเลยบางบางแก
ก็ยังว่า ตะเพียนรุ่นฟ้ามือเอาบ่อยู่ยังว่านั่น
<laughs> โอ้ยหน่อยเรียบร้อยเลย
ปลานิ่นเนี่ยว่ารุ่นฟ้ามือจะขี้อยู่บ่อยู่เด้อบัด
มันจะมีปลานิ่ใหญ่ปานนั้นบ่ล่ะแถวนั้น
มันก็เรียกว่า
ยังว่าอยู่
<laughs> มีแต่ตัวเงินตัวทองไง
อยากชิมเลยดิอืม
ตอนนี้มันเป็นตัวมัดเข้าไปสิ
เออเออ
เอาไว้เอาตรงนี้ไว้
อืม
ครับอันนี้มือมือกล้องครับ แต่มือกล้องนี่มาใส่ด่างมาเนี่ย ผม บ่เซียนเรื่องใส่ด่างไปเลย ก็เลย
เสี้ยนไปได้ก็ประกาศเอาปิงตัวห้าวเอง
แม่นปิงหลาย <laughs> มื้อนั้นเด้ไปลงโปดแหอยู่ไอ้คลองดาน <laughs> ไปผู้เดียวเลย ลงไปคือว่ายังปิงจับเต่าขึ้นมาตัวบักใหญ่นึงฮะ
อืม
อืม
โอเค
เอาไปลุย
เดี๋ยวบอกวิธีการ
อ่าไม่
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
ไม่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 
ตักเออเดี๋ยว
อ๋อใส่ใส่ห่ม
บอกวิธีการนี่เลย
เอากั้งห่มไปนำ
ตัวนี้นะตัวนี้มันสุดท้ายมันจะที่แรกมันหนึ่งสุดท้ายมัน
มันยังบ่ฮ้อน เดี๋ยว
อันนี้อันนี้บอก
แบบเอาเซฟโฟเอาของไหม้ตัวนี้ของไหม้ไป
อ่าไป
นะ
ครับเดี๋ยวคลิปวานแหเดี๋ยวค่อยเบิ่งนะครับมื้ออื่นเดี๋ยวจังสิโพสต์ลง
เออเดี๋ยวว่า
เดี๋ยว
คลิปป่าเนี่ยมาก่อนคลิปป่า
เออ มื้อนี้ก็ ถ่ายทอดสดอ่า ใส่ด่างนะครับ ใส่มองใส่ด่างกัน นะครับ ทีแรกก็ ว่าจะ ไลฟ์สดหว่านแหนะครับทีนี้
เดี๋ยวเสียงที่ดึงดึงลงไปได้ดึง
สภาพ
ฮะ
ลงไปเอาดึงไปเอาคว้าหนึ่ง
เนื่องจากอากาศแดดมันร้อนนะครับ แดดร้อนปลามันเข้า
เอาตัวตัวที่คว้าไปเมื่อก่อนนี่กัน
มัน ไปอยู่ในร่มหมดแล้วนะครับ
ฮะ
เอาตัวตัวที่เขาเขาให้ก้อน
ทีก็เลย
อ่า
ดังตัวที่ปวดมันนะ
เปลี่ยนนะครับมาใส่ด่างนะครับใส่มอง กลางมองแทนนะครับกลางมอง
เอาล้อไปไหนพี่ล้อไปไหน
ไล่รอไปไหนก็ไป
จมน้ำเลยบ่
ไล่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 ไป
กลางมอง
จมน้ำไปเลยบ่
ไล่กันย่อมไล่มัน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 เออมันมันผิดเดี๋ยวมันพันไปนี่เออได้แล้วได้แล้ว
ไว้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 
ด้วยตาข่ายสิบหกเซนนะครับ
ว้า
จับมันที่จับมันที่
ฮะ
มันจะเป็นยังไง ไปนี่ไปมาจับนี่ไปไปเลย
ไปไปไปเลยบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไล่ไปไล่ไป ไล่ไป
ซึ่ง คลองน้ำ คลองน้ำตรงจุดนี้นะครับไม่ไม่น่าจะมีปลาตัวไหนติด
เก่ง
อ่ะโยนไปเลยบ่
ติด ตาข่าย
ลงไป
ขนาดนี้ได้แล้ว
โอ้ยยัน
อืม
โอ้ยไม่ต้องยันไปเรื่อยมันมีอะไรปิ่งไม่ต้องห่วง
ไปลุยเลย เฮาอย่าหยุดเฮาอย่าอยู่หม่องเก่า
เอาอย่าอยู่ของเขาไปเรื่อยไล่ไปไล่ไปไล่ไป
เฮาต้องย่างไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยมันจับบ่ทันดอกปิงนะ
ไล่ไปไล่ไล่น้ำไล่ไล่ไปเรื่อยไม่นะ
เออ ไปแล้วไปแล้ว
ไล่ไป
เอา
ไล่ไปเออนั่นละ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอาถือไม้เอาเอาถือลักไปน้ำถือลักไปน้ำ
เออรักไปไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อย
เออ
ไล่ไป
โอ้มือกล่องมือกล่องนี่สบายก็งู กลางห่มไทย
อุ้ยพี่ข่าวโคนมันลึกเลยแบบบางที
โคนมันเลิกก็ยังว่า
เออโคนมันลึกโคนมันไหลว่ะ
พ่อ
ไอ้
มัน
โคนมันไหล
แม่นคันคันเอาแหลงมันถึงบ่ค่อยได้ปลาระวังเล็กนั่นน่ะเล็ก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 
เล็กไว้ไหม
โอ้ยไม่ตัวนั้น
ไม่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 โอ้
เอาเอาขึ้นซะเอาขึ้นเอาขึ้นเลยไม่เนาะ เอาขึ้นเลยว่า
โอ้ย
คือจังบาทเลย
ลอยกระบาด
โอ้ยทีหลังไปซื้อไหม
เออ
บอกเอาตาสี่เส้นพ่อ
เออ
สี่เส้น เก็ดสี่เส้นห้าเส้นเอาเก็ดโอ้ยเก็ดเส้น
ไม่ลึกแต่โคนมันไหล
อันนี้เลนบักรุ่นเลย
โอ้ยน่าทำนี้นะ
โคนมันเลิกโคนมันเลิก
อยู่นึงของเทียมนึงกลาง
ขันว่าขันว่าอยากให้ปิงจับต้องขยับขยับไปเรื่อยๆอย่าแซ่น้ำ
เสียบลงไป
อย่าสีแซ่น้ำ
เสียบเสียบไปอีกคนนึงพักพักไว้เกาะเกาะพักไว้
อ่าก็ก็อย่าแซ่น้ำโดนอย่าแซ่น้ำโดน
เอาแฮะเอานั่นขึ้นมา เอานั่นขึ้นมามันมีดอกปิงปิงมันขึ้นโคกมันละ
ปิงมันแดดฮ้อนยืนบ่ขึ้นมาดอกปิง
เอาเอาเอาตึงตึงตึงดึงอีกดึงอีกโมเมนโมเมน
ไป
เอาดึงอีกดึงหาวมันเองไม่ดึงขาวมาไม่
เอาเอา
ขาวมันตึง ดึงขาวให้มันตึง
ผู้ ผู้ ผู้เชี่ยวชาญเฮากะ ผู้ผู้เชี่ยวชาญเฮาย่านย่านปิงครับเลยบ่กล้าลง
โอ้
<laughs> ก็เลยค่อยแนะนำอยู่ เอ่อเทิงฟังนะครับว่ากล้องมันเป็นหยังมันคือบ่ มันคือเบลอ
โอ้น้ำตื้นน้ำตื้น ไปเรื่อยบอก
กล้องเบลอครับ
ปึ๊บ
เล็กตัวน้องปิง
โอ้
<laughs> เออขึ้นมาต้องต้องรูปเบิ่งเด้อรูปขารูปแข้งมัน
บ่มีบ่มีครับมัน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 ขึ้นโคกมันละ
โอ้แต่ขี่
น้ำมันตื้น
แต่ขี้โคลนมันเลิก
เออขี้ตมมันไหล
แม่นก็ถึงวานแหลงเห็นบ่ซั่นน่ะขนาดฟ้าวดึงขึ้นยังลงฮอดพื้นเนาะ มันเลิกโอ้เบิ่งดูเบิ่งเบิ่งเบิ่งขี้โคลนปูดปูดขึ้นพุ่น
บ่ต้องที่ใดดอกดังขึ้นไหมเอา
เออซื้อไม้โหลดมัน
ไว้
บ่เฮา ไปใส่ผู้แล้วไปใส่หนองใหญ่ๆพุ่นคลองส่งน้ำไป
โอ้ยมันเป็นยังไงติ๊กซี่วะ เฮ้ย
ปล่อยปล่อยทางนึงปล่อยทางนึงมันปล่อย
ฮะ
ปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยข้างหนึงบ่ เอาผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าปล่อยข้างหนึง
บัวมาคันว่ามันเรียบร้อยแล้วมันมันติดอยู่นี้
ฮะ
ติดอยู่นี้
ยังไง
นี่
เดี๋ยวซื้อไหมเดี๋ยวซื้อไหม
อืม เดี๋ยวซื้อใหม่
บ่จริงสิกำวางวาง
โอ้ยมันพันอยู่นี่โอ้ยแม่งเลย
วาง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 
เฮ้ย
มันพัน
เย้ย โอ้มันพันแนวใดเลยนะ
เอาทำนี้พอทำนี้วะ ยาว
เอาอีกว่าบ่อ๋อเจ็บเจ็บเบิ่งเบิ่งสิแก้ให้เบิ่งกินมากินมาสิแก้ให้เบิ่งสิแก้ให้
เสียบเสียบเอา เอา
เออ
มา
เอาเอาขึ้นมาก่อนก็ได้
นี่พัน
เอาเอาไปยังแซ่ก็ได้เอาไปยัง
โอ้ย
นับเอาก็ได้ดอกปิงนะ
โอ้ย ว้าวแล้วมัน เต็มขาแล้วมึง
โอ้ย
<laughs> ขี่โค่นเนี่ยเต็มขา
โอ้ยมันก็ขี่คนออกอะไรแล้วไป
อ๋อขึ้นมากับพวกเบื้องหลักเลย
เห็นไหม
โอ้ทีม
เออ
บ่มีหรอกมันขึ้นน้ำเปลี่ยนมันแล้ว
มีมีแต่ขี่
โอ้มีแต่ขี้ตมหลายโอ้
ขี้ต้ม
โอ้ยเก่งไหมแม่แล้วเจ้าของมันพันมันเขาได้
โอ้ไปใส่กัน
โอ้
มันใส่มันมันต้องมันมันคอกันมันคอกันนี่ดิ
โอ้ยใส่กางเกงยีนลงเนาะ
คอกันมันคอกัน
ยันปิงหลายใส่สองชั้นเลย
เนี่ยโอ้
มันมันกันมาได้มันกันมาได้
มันกันบ่ได้ดอก
เออเอาเอาเอาไว้ใช้มีพอ
มันต้องมีนะมัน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 คิดสุดแล้วอ๋อสื่อดังไหมนะ
เออ อืม
อ่าซื้อดังไหม
บาใหญ่ก็ใหญ่โพด
อ่า
โอ้ยถึงหกเส้นมันมีหรอก
โอ้สิบหกเส้น
เออบ่ได้หรอก
ได้แต่ตัวเงินตัวทอง
เอา
เออ
ไปหาน้ำใน
อ่า
ใบมันจังมาเบิ่งมันดิน
ไป
อ่า
งามถึงเมื่อ
งาน
แต่มันดินพันหลุดแต่แม่นละ
เออ
งูเหลือม
งูเหลือม <laughs> งูเหลือมมาติดแท่นป่าโอ้เพราะว่าปลามันหลุดตาไปเด้
ปลามันต้อง ปลามันต้องปลาดุกขึ้นไปไงที่ไม่เงี้ยมันถึงพัน
เออแมนแล้วมันดิ้นเนาะมันพัดเนาะ
เออมันถึงมันพัน
อันนี้โอ้ย
อาบน้ำอาบน้ำ
บ่ไปซื้อด่างกับบ่ถามผู้เชี่ยวชาญก่อน
เออมาถามผู้เชี่ยวชาญคนต่างที่หกเส้น
โอ้ ไปเล่น ไปเล่นด่างสิบหกเส้น <laughs> ตาสิบหกเส้น
เขาหลอกขายเขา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 ขายบ่ออก
<laughs>
หกเส้นมันไม่หรอปลาที่หกเส้นไม่หรอก
ฮะ
ปลาที่หกเส้นมันไม่หรอ
บ่สิบหกเส้นนี่ดิ
เออดังดังหกเส้นแต่ว่าปานบ่มีใช่ไหม
บ่มี เออเห็นบ่ล่ะสิบหกเส้นนั่นน่ะ
ใส่ที่หกเส้น ปลาหงไง
<laughs> ก็ยังว่า
เมื่อเบิ่งไอ้ ตาหงมาตรฐานดัง
ตาหงเออตานี่มันได้ดีอยู่
เงินครู
เหนียวดีอยู่
ได้บัว
แต่บังเอิญ ไอ้คนคนซื้อไปเรียน เรียน <laughs> เล่นด่างตายไงโพด
ความสูงมันเท่าไหร่ผมอยากว่าสองเมตรกัน สองเมตร
ไว้สองเมตรเนาะ
อืมสองเมตร
ความสูง
สองร้อย ใส่มันสองร้อย
เออ
เห็นบ่
ยาว ความยาวตัวนั้นสองร้อยเอ้ยยี่สิบบ่
ยาวยี่สิบ เออยาวยี่สิบเซนติเมตร
เออยี่สิบ
ยาวยี่สิบ
เออยี่สิบเซน <laughs> ยาวยี่สิบเซนยังไงเนี่ยมันก็คาคาข้อศอกอย่างเงี้ยเนาะ
ยี่สิบเซน บ่ เราต้องประมาณ
ยี่สิบเมตร
เท่าไหร่วะเออยี่สิบเมตร
เออต้องนับเป็นเมตรเดี๋ยวไปนับเส้นมัน <laughs> เส้นไง
นี่อันนี้มันต้องสูงสองสองสองเมตรเนาะ
อืมแม่น
มึงมันยกขึ้นไปยังลากดินนี่เนาะ
โอ้สวัสดีครับบ่าวโน๊ต สายฮาเลิฟหนึ่งแล้วครับ อะไรโจโจนานเท่าไหร่ก็รอใช่ไหมโจโจ้เหรอ <laughs> แวะก็มาส่งกำลังใจครับอาจารย์ ครับผมโอ้ <laughs> มื้อนี้ก็
ถอดหมอไปเท่งหมด หมอเถอะ
ครับร่มเย็นดีครับอยู่ในห้องไม้
อืม ผมมาขามผมมาขาม
แล้วก็ใส่
ขามก็ต้มเนาะ เฮ้
มะขามป้อม มะขามป้อมเฮ้ยบ่แม่นมา
เทศ
เออมะขามเทศนะ มะขามป้อมมันก็หน่วยกลมๆตัวนั้น
ขามเทศหรือมะขามมะขามจำทินมะขามเทศ
อืม อืม
โอ้ยยันปิงมาใส่ยังไม่ได้หรอกเพราะว่าปิงอย่างนี้นี่พบลงน้ำท่วมมันพี่รุ่นพี่
ซื้อ เออ
เหยียบมันน่ะ สองตัวตัวนึงตัวน้อยๆเนี่ยทางเนี่ยเนี่ยมันท่วมไปฮอดมองรถจอดรถอยู่นี่มือนั่นน่ะ
โอ้ย อืม เออ
มึงเขาใส่กระบุดมากมือฝนตกยังแรงน่ะมือก่อนนี่วะ ตัวมือว่านนี่
อืม
ว่านนี่ ถ่ายไว้ถ่ายดูมันมืดมันเปิดกล้องถ่ายไว้ได้มันตั้งมุม
เด้ เออ
ตัวให้จริง
มือคนใส่ด่างเขา
แบบน้ำละเปลี่ยนอะไร
ไปอาบน้ำ อาบแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเนาะ โอ้ยก็ นี่ครับ มาเบิ่งมาเบิ่ง โอ้เจ้าที่นอนเฝ้าอยู่เข้าไปบ่ได้ โคน เบิ่ง นี่ ครับ โอ้ยป่าน้อย <laughs> แต่ปกติ ปกติถ้า ถ้าเป็นด่างอ่าสักสามสี่เซนนะครับ น่าจะได้ปลาแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้ เล่นตาสิบหกเซนนะครับ ตาสิบหกเซนนี้ต้องปลาไซส์โลขึ้นนะครับ ถึงจะติดนะครับ โอ้ย ปลามัน คำเป็นตา สามเส้นสี่เส้นนี่ติดเต็มแล้วป่ะนี่เพราะว่าเมื่อนี้มันขึ้นไหม อ่ามันขึ้น สิบหก <laughs> แมน สิบหกเส้นรุ่นฝ่ามือยังบ่อยู่เลยกันคันมันบ่ดินพันน่ะ พุ่นน่ะ ปลาขึ้นมองดัง <laughs> มันมันอย่างนี้แต่ตัวสามสามนิ้ว <laughs> อืม เล่นปลาจน โอ้ยบุญปลาขึ้นไหม อ๋อมันคือมั่วว่ะ ต้องค่อย โฟกัส กดโฟกัส อืม โอ้โห ตอนนี้ ก็ไม่ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับเพราะว่า อ่าคน คนซื้อแหนะครับเออซื้อ มาผิดไซส์นะครับ
สิบหกเซน
เออ นะครับสิบหกเซนครับ
ฮะ ปลาตะโลโล
สิบหกเซนน่ะคลองเล็กขนาดนี้ <laughs> ขนาดสามนิ้วยัง <laughs> ยังหายากครับเมื่อกี้นี่ครับเออนี่คือผลงานหว่านแหครับ
ปลาคอมันต้องลงปีแล้วปลาคอมันมีอยู่
นี่ครับ อันนี้ครับนี่คือปลาในคลองครับขนาดไซส์ที่มีอยู่ในคลองตอนนี้นะครับ แต่ไอ ตาข่ายที่เอามา ดักนะครับสิบหกเซน <laughs> รุ่นนี้มันต้องตาอ่าสี่เซนห้าเซนนะครับติด ติดอยู่นะครับ
สามเท่า
เอ่อนี่เล่นซะ สิบหกเซน โอ้ ตอนนี้มีเข้ามาดู เจ็ดสิบเจ็ด
โอ้อะไรบ่
เอาไลฟ์สดเนาะ
โอ
มี
้
คันโฮ กลางดังไปอีกเรื่อยๆเราก็มีคนมาเบิ่งครับ
แก
อืม
แก
มีคนเข้ามาคอมเมนต์อยู่เด้
แกยันปิงแกยันปิง
คน
เฮายันปิงเฮายัน
อืม
ไม่เด็ดเรื่องไม่
แล้วตอนลงไปเก็บได้ป่ะ
บ่ลงเหรอ
ตอน <laughs>
ปล่อยทิ่มเลย เรือเลยวะ
ฮะ
ห้าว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 เออดึงดึงเลย
อ๋อดึงขึ้นมาเลยบ่ <laughs> ดึงขึ้นมา
เลยเลยหาว่าแกตีดังแล้วกันกันหัวว่ามีปีกไอ้ยี่แม่งหัวมีปีกไม่ได้ยาก
บ่ เอาสิรอบหลัง รอบรอบหลังไอ้เดี๋ยว บอก ไปให้เพิ่นไปร้านหมอเอาตาสี่เส้นหรือห้าเส้นก็ได้
เออทำได้
สี่เส้น
ได้สีสีเส้นเครื่องหรือ หาเส้น
อ๋อห้าเส้นดีกว่าเนี่ยมันจีได้ประมาณป่าประมาณใส่
แม่นทำนี่ได้เลย
ป่าประมาณใส่นี่
ใส่โตใหญ่ได้เลย
อืม งั้น เล่นอันนี้
เพราะว่าสี่เส้นนี่ก็ติดฮอดปลาปลากระเดิดติด
เออปลากระเดือกติดสี่เส้น
โทษคนได้ปลากระเดิดโอ้ได้
หาเส้นเอาเอาหาสี่เส้นหาเส้นมันมันมีเส้นเท่าจากเท่าใดเนี่ยบ่นี่
มีสอง
น้ำลาน
ปลาปลานิ้วปลาซิวน้อยก็มีสองเส้นเครื่องสองเส้นมีมัน
บ่เขาเอาประมาณ ติดนี่ไหมปลาพวกปลาตะเพียนนี่ไหม
สี่เส้น อืมสี่เส้น
อืม
สี่เส้นเจ็ดเส้นเลย
อืม สี่เส้นเจ็ดเส้น โอ้ ไปไม่ได้นะครับ อ่า ดูจากสภาพแล้ว นะครับ ปลา น่าจะรอดตาข่ายหมดนะครับ <laughs> โอ้ย
แก้วแก้วบาทเลยแม่โอ้ยตาย
แก้วบาดบ่
โอ้แน่นอนเลย
โอ้
โบโบเวิร์กไปโบเวิร์กไปสิแก้วปากลายเลย
โอ้ เอาจังได้ละวันนี้ เป็นตะลง แก้วหลายได้อยู่ในน้ำ
เออแก้วลายบาทเลยแก้วตายเลยเรียบร้อยเลย
เอาลูกน้องนอนเฝ้า น้องนอนเฝ้าอยู่ บาดเลิกอยู่บ่
บาทเลย
ฮะ
ตายเลย
บาดเลิกอยู่บ่
บาทบลึกไปเลย
อืม บ่บ่แก้วกับเปลือกหอยแล้วมีสองอย่างนี่นะ ไป เจ้าที่เจ้าที่ไล่แล้ว ฮะเลียนนำคน ไอ้ตัวนี้คือบ่เฮาเด้อ แต่ตัวอยู่หันหน้าห้องนี่
เอานี่ล่ะ
<laughs> หน้าห้องนี่
โอ้ย
มือดังเฮาดี
เอาดังขนาดนี้
เฮามันบ่
อืมเอาแต่ว่ากัดมันกัดเอาย่าน
อืม อืมเฮา
เอาย่างไปเอาแล้วแล่นหนี
อืม
นี่ตัวดำตัวนึงที่ยังกัดแต่ว่ากัดมัน
เออ
รำคาญมันเตะมันตก เดียวนะ
อืม
เพราะมีกับเขามานี่อย่างมันโมโหกับ เอา
เดี๋ยวมันเฮา
เอาได้ยินเสียงอย่างเขาให้นี่ไม่ได้อย่างนี้
ห้าสิบหก ใจสอง นะครับเดี๋ยว
มือดังขึ้นไว้ไว้มือดัง
มือแมนมือด่างขึ้นไว้พดมือด่างยานปิงครับมือด่าง บ่กล้าแช่น้ำโดน
ได้เครื่องนึงผมนี่อันดัง
เออ <laughs>
เออคนมันก็
บ่มัน บ่เป็นตะคือ
อืมขี้ต้มหลาย
เออขี้ตมหลาย
อืมต้มต้มต้มหลาย
ก็บรรยากาศมันก็
ตอนนี้นี่อย่างปลาดุกปลาคอรุ่นโต
ลม เย็นดีครับ มื้อนี้ก็เอาแหมาอยู่ครับลงไปหว่านแล้ว มัน หมองนี้มันเป็น ขี้โคลนขี้โคลนเรามีหญ้านะครับ ผลงานก็ได้เซ้าซ้ำเห็นนี่ครับ ที่หว่านแห เดี๋ยวคลิปก็ เอาลงมืออื่น <laughs> คลิปที่ถ่ายไว้ เอาลงมืออื่น
โอ้ได้ครับ
อ่าเดี๋ยว สำหรับเอ่อ
บ่ายสองหรือเปล่า บ่ายสองครึ่ง
จักเดือนนี่เด้อ บ่ายโมงสามสิบแปดมันฮอดบ่ายสองดอก
เดี๋ยวเบิ่งอะไร
เดี๋ยว
ปะไอ้อะไรสด หาน้อยนะเงินซื้อร้อยมาเติมเงินเขาว่ามันบ่ได้
อืม อืม
คิดว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวสำสำหรับเอ่อ ไลฟ์สดนะครับ รอบนี้ก็ ขอจบไว้ ก็ขอปิดไลฟ์สดเพียงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยว ไว้ผมพบกันพรุ่งนี้ครับเป็นคลิปนะครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็คือมือกล้องนะครับ <laughs> แต่ก่อน <laughs> มือกล้องคนเก่า มือกล้องคนใหม่เราก็ หอยเหยียบหอย <laughs> เหยียบเหยียบ หอยหรือแก้วนี่เราบาดตีนเออลงไปมันหอยกับแก้วมันไหล
ย่านี่ป่ะ
เออ เป็นเศษเลือด <laughs> เห็นเศษเลือดออกจาก
บ่
เออ
เออต้องล้างแผลนี่ต้องล้างเลย
น้ำมันสกปรกมันอันตรายอยู่เด้ถึงโมค่อยอยากเป็นแต่ลงเลย
ต้องล้างเลย เศษเหล็กเศษแก้วหลายขยะหลายมันก็ล้าง
อืม แม่น ถึง ย่านย่านต่อเบิ่งเบิ่งสภาพน้ำแล้วมันบ่เป็นตาคือนะ มัน เศษแก้วเศษหยังหลายอืม
แก้ว เศษไม้เศษอะไรเนี่ยที่เขาเฮ็ดตึกที่ไหนเขาก็โยนลงนะ
อืม
ทำไมแนวว่าโยนลงเศษปูนเศษอย่างไรอย่าง
เอาเดี๋ยว
เศษปูนี่นะ
จบ จบไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ รอชมคลิปนะครับ อ่าเผยแพร่ประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับเก้าโมงสามห้า ครับคลิปอะไรนะครับบานแหตรงนี้นะครับ
คิดอย่างจริง
ก่อนคลิปยานปิง <laughs> ตัวปิงนะครับตัวปิงยานปิง
สมบูรณ์บางสามหมอโอ้เสือเนี่ยเสือ
<laughs> อืม
เดี๋ยวไปเฮ็ดมากันบ่ เอารถ
อืม
อ่าลงลงของตา